คลิปวิดีโอหรือพอดแคสต์ที่ท่านจะได้รับชมรับฟังดังต่อไปนี้ อาจมีเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับหรือความเชื่อ ขอท่านผู้ฟังผู้ดูโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอันหนึ่ง หากมีข้อความการเอ่ยอ้างช่วงใดผิดพลาดหรือทำให้เกิดความไม่สบายใจทางผู้จัดทำต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยขอบคุณครับ
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ กลับมาพบกับช่องตรัยโศก เล่าเรื่องกันอีกครั้งนะครับในคืนนี้ เรื่องที่ผมจะนำมาเล่าให้ฟังครับเป็นเรื่องสั้นๆที่เคยเกิดขึ้นกับพ่อและป้าของผมนะครับ เรื่องมันเกิดเมื่อปี 2539 ครับขณะนั้นคือคุณย่าของผมเนี่ยป่วยหนัก นะครับ เป็นปีนั้นเป็นปีที่ย่าของผมเสียนั่นแหละแต่ว่าตอนนั้นน่ะท่านยังไม่เสียคุณพ่อ กับป้านะครับก็พาย่าเนี่ยไปรักษาที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดอุตรดิตถ์ก่อน นะครับแต่ว่าหมอเขาบอกว่าเครื่องมือ แพทย์ตอนนั้นเนี่ยมันไม่พร้อมแล้วก็โรคที่ย่าเป็นเนี่ย ไม่สามารถรักษาที่นั่นได้ก็จำใจต้องส่งตัวไปที่พิษณุโลกนะครับณตอนนั้นพิษณุโลกค่อนข้างเจริญกว่า ตัวของย่าเนี่ยไปโดย รถพยาบาลก่อนแล้วนะครับ ทีนี้ก็ต้องเมื่อมีคนไข้ไปที่ต่างจังหวัดเนี่ยมันก็ต้องมีคนไปเฝ้าถูกไหมฮะ พ่อก็เลยกลับมาปรึกษากับพี่น้องทุกคนว่าเอายังไงดีใครจะไปเฝ้าย่านะครับแล้วก็ผลก็มาตกที่แม่ นะครับเพราะว่าตอนนั้นแม่ของผมยังไม่ได้ทำงานยังไม่ได้ ขายของยังไม่ได้อะไรเลยแล้วก็พ่อผมตัวตอนนั้นนะผมยังเด็กอยู่ด้วยนะครับ ก็ผลก็มาตกที่แม่ก็โอเคแม่ก็ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเฝ้าให้ก็ได้นะครับ พ่อก็ยืมรถนะครับยืมรถของอานะครับ โดยมีนั่งไปกันเนี่ยออกจากอุตรดิตถ์ประมาณ 6 โมงเย็นนะครับ มีพ่อผมเป็นคนขับนะครับมีป้าแล้วก็แม่นั่งอยู่เบาะข้างคนขับก็คือไปกัน3คนเพื่อที่จะไปส่งแม่ให้แม่เฝ้าย่า ที่พิษณุโลกนะครับ ก็ใช้เวลาตอนนั้นเนี่ยกว่าจะไปถึงคุณพ่อเล่าว่าก็ประมาณทุ่มกว่า 2 ทุ่มเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ไหนจะติดต่อ ไปถามหาว่าตอนนี้ ย่าพักอยู่ตรงไหนแล้วก็ แจ้งชื่อแจ้งอะไรทำเรื่องในโรงพยาบาลนะครับ หลังจากนั้นก็ซื้อของซื้ออะไรไว้ให้แม่ของผม สำหรับกินแล้วก็ทิ้งเงินไว้ให้แล้วก็ จะตีรถกลับมาที่อุตรดิตถ์เพื่อ ที่วันรุ่งขึ้นนะครับในตอนบ่ายหรือตอนเย็นเนี่ยก็จะ พา ญาติหรือว่าป้าอีกคนนึงหรืออาหรือใครก็ตามที่อาสาเนี่ยไปสลับสับเปลี่ยน ในการเฝ้านะครับในการเฝ้าคนป่วย ทีนี้เรื่องมันมาเกิดตอนที่ พ่อกับป้าของผมเนี่ยขับรถกลับมาแล้วครับเข้ามาในเขตอุตรดิตถ์แล้ว แล้วก็อีกไม่กี่สิบกิโลเนี่ยจะถึงบ้านละแต่ก่อนถนนมันเป็น ถนนแม้จะเป็นถนน เขาเรียกว่าไงถนนสองเลนเนาะใช่ถนนสองเลนแต่ว่าไฟลายทางเนี่ยมันก็จะมีประปรายนะครับแล้วมันจะมีโค้งโค้งหนึ่งที่มีต้นมะขามใหญ่ ใหญ่มากครับใหญ่หลายคนโอบทีเดียวเพราะว่าอยู่มาหลายปี ทั้งพ่อและป้าครับ เห็นพร้อมกันเลยเห็นชัดเจนเห็นภาพเดียวกันเลยคือ มีผู้หญิงยืนอยู่ตรงโค้งนะครับ แล้วก็โบกรถ ทำท่าโบกรถเหมือนจะให้จอดนะครับแต่เป็นการโบกช้าๆครับเป็นการยก แขนขึ้นลง แกว่งแขนขึ้นลงช้าๆครับ พ่อเนี่ยแทบหักพวงมาลัยจนรถคว่ำเลยนะครับเพราะว่าตกใจ ที่เห็นนะครับไม่ใช่ว่าเห็นผู้หญิงโบกรถกลางคืนแล้วตกใจนะครับแต่ว่าคนที่โบกรถอยู่ตรงนั้นน่ะคือแม่ผมครับ ใช่ครับทุกท่านฟังไม่ผิดคือแม่ของผมซึ่งพ่อกับป้าเนี่ย ส่งแม่ที่พิษณุโลกแล้วนะครับและณเวลานั้นเนี่ยแม่ควรจะอยู่กับย่านะครับ แม่ไม่สามารถจะ teleport ตัวเองมายืนดักหน้าอยู่ที่อุตรดิตถ์ ก่อนถึงบ้านได้ มันเป็นไปไม่ได้อย่างเด็ดขาดนะครับและยิ่งอาการ โบกรถที่เป็นไปด้วยความเชื่องช้าเนิบๆอะครับถ้าเป็น แซวกันเป็นภาษาเหนือก็ต้าต่อนยอนนะครับค่อยๆโบกค่อยๆโบกนะครับสีหน้า พ่อบอกว่าไฟหน้ารถที่จับไปเนี่ยคือแม่ผมเนี่ยทุกอย่างเลยเหมือนแม่ผมทุกอย่างเลย แต่แม่ยิ้มครับยิ้มแบบยิ้มเย็นๆยิ้มหน้านิ่งอะครับ ปากนี่ฉีกยิ้มแต่ตาเนี่ยนิ่ง พ่อเนี่ยรู้แล้วไม่ใช่แม่แน่ๆป้าก็รู้ว่าไม่ใช่แม่แล้วป้าก็เตือนพ่อว่า ไม่ต้องจอด ขับผ่านไปเลย นะครับพอผ่านโค้งนั้นไป มันก็เหมือนเรื่องเล่าหลายๆเรื่องอะครับที่พ่อผมเล่าให้ฟัง พอผ่านโค้งนั้นไป ก็เจออีกครับเจอแม่ยืนโบก เดี๋ยวโบกอยู่ถนนฝั่งซ้ายบ้างเดี๋ยวโบกอยู่ถนนฝั่งขวาบ้าง นะครับ ทุกโค้งที่มีครับจะโค้งเล็กโค้งใหญ่ โค้งมากแค่ไหนก็จะเจอแม่ยืนโบกอยู่นะครับโบกยิ้มยิ้มเย็นๆนะครับแม้แต่ซอยเข้าบ้านก็ยังโบกกันนะครับ ยืนโบกอยู่ซอยเข้าบ้านนะครับ ทีนี้ ถ้าด้วยความที่ คนไทยนะครับ ลองเห็นแบบเนี้ยมันก็ใจไม่ดีละ หรือว่าพ่อก็คิดว่าหรือว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับแม่หรือเปล่า เกิดอะไรขึ้นกับแม่ที่โรงพยาบาลหรือเปล่า แล้วก็สมัยนั้นนะโทรศัพท์มันยังไม่มีนะครับ โทรศัพท์มือถือมีก็แพงมากนะครับ เครื่องเป็นหมื่นเลย เครื่องเป็นหมื่นเลยล่ะ พ่อก็เริ่มใจไม่ดีแล้ว ก็กลับมาปรึกษา เพราะไม่ได้เห็นคนเดียวด้วยนะครับ ป้าก็เห็น ป้านี่แทบสติแตกเลยกลับมาร้องไห้ เพราะกลัวด้วย เพราะห่วงแม่ด้วยนะครับ พ่อก็บอกว่า รู้สึกใจไม่ดีก็เลยทำยังไงดี ก็โทรไปที่โรงพยาบาล พิษณุโลกนะครับ โดยใช้ ผมไม่แน่ใจว่าตอนนั้นพ่อใช้โทรศัพท์อะไร เพราะว่า น่าจะไปโทรตามบ้านที่เขามีหรือเปล่าโทรศัพท์ บ้านญาติอะไรเงี้ย มันเป็นความบังเอิญหรือว่าความซวยหรือว่าอะไรก็ตามไม่รู้นะฮะ โทรไปยังไงก็ไม่ติดครับ ติดก็ไม่มีคนรับนะครับ นั่นยิ่งทำให้พ่อใจไม่ดีเข้าไปใหญ่ และยิ่งมานึกถึงผนวกกับภาพที่เห็นแม่นะครับ ยืนโบกทุกโค้งเลยแทบทุกที่เลย มันเลย ทำให้คิดไปไกลว่าแม่อาจจะ เจ็บป่วยหรือว่าเกิดอุบัติเหตุหรือเป็นอะไรหรือเปล่า เพราะว่า อาจจะเป็นจังหวะที่ย่าอยากกินน้ำอยากกินนมแล้วแม่เดินข้ามถนนไปซื้อแล้วถูกรถชนไหม คือคิดไปไกลนะครับของความคิดของพ่อตอนนั้น ก็เลยปรึกษากันแล้วก็ ตกลงกันว่าไม่ต้องรอถึงพรุ่งนี้ละ ไปเลยนะครับ อย่างน้อยให้มันรู้กันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็พ่อผมเหมือนเดิมครับ ขับรถกลับไปพร้อมกับป้านะครับ แล้วก็ลุงพี่ชายคนโตอีกคนหนึ่ง นะครับ ขับรถกลับไปที่พิษณุโลกนะครับ แต่ด้วยความที่พ่อใจเหม่อลอยนะครับ ใจเหม่อลอยไหนจะห่วง ทั้งแม่ของผมไหนจะห่วงทั้งย่าด้วย แล้วก็กังวลในหลายๆเรื่องนะครับ เพราะว่าค่าใช้จ่ายอีก น้ำมันไปกับรถยนต์มันไม่ใช่น้อยๆนะฮะ อุตรดิตถ์พิษณุโลกเหมือนจะใกล้กันเพราะว่าติดกัน แต่มันไกลนะครับ ค่อนข้างไกลเลย รถเกิดอุบัติเหตุครับ ยางหน้าขวาระเบิดครับ ฝั่งคนขับ รถคว่ำครับ รถคว่ำ พลิกหลายตลบเลย พ่อของผมบาดเจ็บซี่ขวาทั้งซี่กันนะครับ แต่ว่าไม่ได้ถึงกับกระดูกหักนะครับ อาจจะแบบเป็นแกเป็นแผลถลอกเป็นอะไรแบบเนี้ย ดีที่ว่าอุบัติเหตุครั้งนั้นไม่มีใครตายนะครับ ไม่มีใครเสียชีวิต ก็ถูกพาตัวส่งไปที่โรงพยาบาล แล้วพ่อของผมเนี่ยก็เลยให้ทางโรงพยาบาลเนี่ยติดต่อไปที่โรงพยาบาลพิษณุโลกนะครับ เพื่อถามหา ว่าคุณย่ายังอยู่ดีไหม คุณแม่ยังอยู่ไหมนะครับ ก็ปรากฏว่าแม่เนี่ยอยู่ แม่ยังอยู่ปกติดีทุกอย่างเลยแต่คุณย่าครับคุณย่าบอกว่า ย่าเป็นห่วง รู้สึกใจไม่ดีนะครับ รู้สึกใจไม่ดีที่แบบ กังวลกลัวว่าพ่อจะกลับไปถึงบ้านไหมก็ ห่วงนะครับลูกชายห่วงลูกชายก็เลย คิดว่าอยากจะบอกจังเลยว่าถ้ากลับไปแล้วเนี่ยไม่ต้องรีบกลับมานะ อะไรแบบนี้นะครับไม่ต้องตีรถกลับมาเพราะว่า มันไกลและมันอันตรายนะครับกับเส้นทางอุตรดิตถ์พิษณุโลกแต่ว่า ในความคิดผมเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่า จิตของย่าเนี่ยเป็นห่วง แล้วสื่อถึงกันแล้วก็ อะไรก็ไม่รู้แหละที่ดลจิตดลใจให้พ่อเห็นเป็นรูปร่างของแม่ของผมนะครับโบกอาจจะเป็นการโบกเพื่อเตือนก็ได้ครับว่าไม่ต้องกลับไปให้เข้าบ้านแล้วก็นอนเลยถ้าจะไปก็ไปกลางวันดีกว่า แต่ว่าด้วยความกังวลนะครับอย่างที่ผมบอกพอตีรถกลับคืนนั้นก็เกิดอุบัติเหตุเลย สรุปแล้วเนี่ย คนที่ต้องอยู่โรงพยาบาลก็จะมี ลุงป้าพ่อผมนะครับแล้วคุณย่าที่ป่วยแล้วก็แม่ผมนะครับหลังจากนั้นประมาณครึ่งเดือนครับที่คุณย่าอยู่ที่โรงพยาบาล พิษณุโลกนะครับโรงพยาบาลประจำจังหวัดเนี่ย แล้วก็ท่านก็เสียนะครับ เสียก็อย่างที่ ก็ เสียท่านก็เสียชีวิตนะครับคุณย่าก็เสียชีวิตอยู่ที่โรงพยาบาลพิษณุโลก นะครับแล้วก็ พ่อก็ ออกจากโรงพยาบาลลุงก็ออกจากโรงพยาบาลนะครับไปรับคุณย่ากลับ แล้วก็เอาเรื่องนี้มาคุยกัน ในทุกๆปีนะครับนับตั้งแต่ปี2539นะครับจนถึงปัจจุบันถ้าเกิดมีการเลี้ยงครอบครัวมีการเลี้ยงสังสรรค์พบเจอกันระหว่าง คนใน เครือญาตินะครับก็จะนำเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังตลอดผมฟังจนผม ฟังตลอดนะครับมันก็ยังรู้สึกตื่นเต้นตลอดแล้วก็ยังไม่เข้าใจว่า ย่าเป็นห่วง ทำไม พ่อกับป้าถึงเห็นคนที่โบกเนี่ยเป็นแม่ ทำไมไม่เห็นเป็นย่า นะครับแล้วก็ที่โบกเนี่ยเป็นอะไรเป็นผีหรือว่าอะไร อันนี้ก็ยังหาคำตอบไม่ได้นะครับ ซึ่งมันก็ยังเป็นปริศนาอยู่แล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังมีการเล่าเรื่องนี้กันอยู่ นะครับเวลาได้ ฉลองสังสรรค์กันหรือว่ามานั่งคุยกันก็ยังพูดถึงเรื่องนี้อยู่นะครับว่าจำได้ไหม เนี่ยตอนนั้นนะที่เห็นมีการโบกรถมีอะไรแบบเนี้ย ฟังไปแรกๆก็ขนลุกครับพักหลังๆเนี่ยผมรู้สึกแบบชินละเพราะว่าเรารู้แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ครับเรื่องที่ผมจะนำมาเล่าคืนนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเป็นเรื่องสั้นๆที่มันเกิดขึ้นกับพ่อของผมแล้วก็ ผมได้ยินอยู่บ่อยครั้งได้ยินทุกปีนะครับ ถ้ามี อะไรที่ผมต้องปรับปรุงก็ รบกวนทุกท่านคอมเมนต์บอกด้วยนะครับผม แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้นะครับสำหรับคืนนี้สวัสดีครับ